อายตนะภายในอายตนะภายนอกคือตา หูจมูกลิ้นกายใจ ตาก็เห็นรูปมันตาคู่กับรูปอยู่แล้วคู่กันมันไม่เปลี่ยนเนี่ยตามันจะฟังเสียงไม่ได้หรอกครับคุณ มันเป็นไปไม่ได้ นะครับเหลืออย่างเดียวที่หนักตาหูจมูกลิ้นกายนี่ยังง่ายหน่อยยังชัด แต่ใจนี่สิ นะครับใจเนี่ยพอคุณบันทึกแล้วมันข้ามภพข้ามชาติ แล้วท้ายคุณงงอีกว่า มันเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า อันนี้บอกชัดเลยนะครับมันในปัจจุบันเลยที่คุณรับในปัจจุบันเลยไม่เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรเลย ถ้าคุณปฏิบัติธรรมแล้วทนแก้ได้นะตรงนี้หนักเป็นเบาเนี่ย คุณ ปรับ การบันทึก ที่จะเป็นสัญญาความจำข้ามภพข้ามชาติ ได้ลดลงไปเยอะเลยนะครับ เพียงแค่เปลี่ยนจากร้ายเป็นดีเปลี่ยนจากอารมณ์ที่ ไม่มีโลภะโทสะแต่โมหะนี่มัน ต้อง ต้องเรียนรู้โดยประสบการณ์ชีวิตโมหะคือความหลง และความหลงมาจากไหนครับ มาจากคน คนที่เราสื่อสารด้วยกันเนี่ย เขาก็ไม่ได้เก่งกว่าคุณหรอกครับ ดังนั้นคุณจะต้องมีวิชา คือความรู้ของเหตุนะครับ เหตุของอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมาคุณคบคนนี้แล้วเออเขา มีคำแนะนำดีๆมีอะไรดีๆแล้วเขาก็ปลอบปลอบใจอะไรคุณเนี่ย ไม่ได้ขออะไรจากคุณเลยไม่ได้มี เบื้องหน้าเบื้องหลังแอบแฝงเลยไม่เอาผลประโยชน์ไม่เอาอะไรเลยคุณคบคนนั้นในชาตินี้ขอคนนี้คนเดียว คุณมีบุญเก่าเยอะเลยนะครับแสดงว่าคุณเกื้อหนุนช่วยคนมาเยอะครับคุณถึงได้เจอคนอย่างนี้ในชาตินี้ สองก็คืออาจจะไม่ได้เกื้อหนุนไม่ได้อะไรกันแต่คุณ ศึกษาด้วยความเป็นเหตุเป็นผล ไม่ไม่อ่อนไหวใน ในคำพูดคุณจะได้ เจอครูอาจารย์ดีๆ ที่ที่ดึงสติข้อสติให้คุณคิดออก นะครับมนุษย์เนี่ยมันคือคนทั้งนั้นเนี่ย แต่คุณจะเจอคนแบบไหน นะครับ ถ้าเผื่อคุณตอบได้คำนี้อาตมาเนี่ยเออโยม ชาตินี้คุ้มแล้ว คำตอบที่ว่าอาตมาถามว่าปฏิบัติไปเพื่ออะไรถ้าคุณตอบอย่างเมื่อกี้ที่อาตมาพูดชาตินี้คุณคุ้มนะ เพราะคุณมีวิชา คุณแยกออกเนี่ยความเห็นความทุกข์ความไม่เที่ยง คุณเข้าถึงได้ง่าย ชาตินี้คุณเกิดมาคุ้มแล้ว นะครับนี่คือที่มาที่ปริศนาธรรมที่อาตมาสอนคุณดูได้ตั้งแต่ต่ำกลางสูงเลย ถ้าคุณดูอย่างนี้คุณคุณอาจจะปฏิบัติธรรมอีกไม่กี่ชาติ อาจจะเข้ากระแสโสดาปัตติมรรคก็ได้ ต้องดูให้เป็น เนี่ยอันเนี้ยวันนี้ที่เทศเนี่ย จากเบื้องต่ำเบื้องกลางไปจนเบื้องสูงเลย นะครับเดี๋ยวตอบคำถามนะ